สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะวันนี้เราพามาพบกับ แฟนคลับแตงโมนิดานะครับ มาที่ท่าเรือพิบูลสงครามนะครับวันนี้ก็ได้มาวางดอกไม้ไว้อาลัยนะฮะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศวันนี้ที่มาที่นี่นะฮะ ที่งานจัดพื้นที่ของแตงโมนิดาครับ
ก็รู้สึกว่าเดินเข้ามาลมแรงผิดปกติค่ะ
ลมแรงนะฮะ
ผิดแบบว่าไม่มีฝนไม่มีไม่ไม่ได้มีเขาว่าฝนจะตกแต่ลมแบบแรงมาก
อ่าลมแรงมากนะฮะ
แรงแบบแรงผิดปกติเลยค่ะเดินเข้ามาก็คือขนลุกเลย
โอ้เนี่ยขนลุกเลยส่วนมากคนมาที่นี่ส่วนมากจะขนลุกเลยนะฮะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับอ่าก็ อ่ามีคอมเมนต์มาเสียเจอแต่คนสวยๆนะฮะ ก็ใครที่สามารถพูดออกสื่อได้เราก็จะสัมภาษณ์นะท่านผู้ชมอ่า
ค่ะ
คำถามนะฮะ อ่ามีความรู้สึกอย่างไรนะมีคนเอาดอกไม้มาวางเยอะมากเลยรูปมาวางวันนี้เยอะนะฮะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ ดีใจแบบเป็นถ้าเป็นพี่แตงโมก็คงดีใจมากถ้าเขาอยู่นะคะค่ะ
อ่า อ่าแล้วก็
มันพูดไม่ออก
นี่เป็นแฟนคลับแตงโม ดูติดตามทางละครหรือทางไหนดีละครนะ
ละครค่ะตั้งแต่สมัยเบญจาคีตาความรักค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเบจากโอ้รุ่นนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
รุ่นนั้นรุ่นนั้นนะก็มีมีรุ่นนั้นก็มีใครอ่ะที่เป็นเพื่อนเขาเยอะนะ คุณซีนะคุณซีนะนะนะครับนี่เป็นแฟนคลับนะฮะวันนี้มีเอาดอกไม้มาวาง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไว้อาลัยด้วยแล้วก็เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ขอให้ฝากอะไรสั้นๆถึงคุณแตงโมหน่อยฮะ
ก็อยากถ้าพี่แตงโมอยู่แถวนี้หรือว่ายังไม่ได้ไปไหนหรือว่าอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ตามนะคะขอให้พี่แตงโมแบบ ช่วยช่วยให้ทุกทุกอย่างค่ะความจริงมันมันปรากฏอยากอยากอยากให้ไม่ให้พี่แตงโมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เสียชีวิตไปฟรีๆนะคะหนูเชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน
อ่า ครับผมนะฮะอ่าก็เอาขนลุกนะพูดไปขนลุกนะรู้ไหมวันนี้ผมไป
ค่ะ ขนลุก
ดอกเอาดอกไม้ไปวางจุดลอยขึ้นมาเนี่ยผมไป
เหรอคะ
โอ้ขนลุกขึ้นหัวเลยฮะไม่
ตั้งแต่เดินมานั้นก็ขนลุกเลยค่ะ
อ่า ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครไปนะเวลากลางคืนไปจุดที่เจอร่างนะผมขึ้นมาผมไปเมื่อกี้เนี่ยล่องเรือไปโอ้โหขนลุกขึ้นหัวเลยนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงแตงโมเมื่อไหร่นะลมมาทันทีนะ นะอันนี้ก็ขอบคุณนะเป็นแฟนคลับอันนี้มาจากที่ไหนครับ
ค่ะ อ่ากรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมหานครนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เป็น
ใช่
แฟนคลับอีกท่านหนึ่งที่มา ร่วมไว้อาลัยแตงโมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ